สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เพนจะพาไปถ่ายรูปชิคๆแถวถนนเจริญกรุงนะคะ ตึกแคทเทเลคอมสูงเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นหมี มาซะเหนื่อยเลย คือพี่เพนว่ามันอยู่เจริญกรุงใช่ไหม ก็เลยว่าเออ มาซื้ออินทผลัมเยาวราชกินสักหน่อย แต่ปรากฏว่า เจริญกรุงมันเวียนออกไปสี่พระยา นู่นนู่นนู่นก็ไม่เจอสักทีซอยยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง อ้อมจนมาถึงแถวบางรักอะค่ะ ถึงจะมาเจอผ่าน ผ่านอะไรนะ ไปรษณีย์กลางอะถึงจะมาเจอที่นี่อะ สรุปคือถ้าเรามาทางสาทรจะสะดวกกว่าค่ะ ดีกว่ามาเจริญกรุงเพราะมันเป็นวันเวย์ขับรถยากมาก ต้องชวนเพื่อนมาด้วยนะคะ มาคนเดียว หน้าก็จะบานจะใหญ่แบบนี้ค่ะ คือกำแพงมันเยอะเขาก็วาดไปเรื่อย แต่ไม่ทราบว่าเป็นนักศึกษาหรือว่าหน่วยงานไหนมาวาดนะคะ ก็ประมาณสัก สองร้อยเมตรค่ะ ที่มีรูปวาด ข้างกำแพงของเทสไอแคทเทเลคอม รูปก็แปลกๆดี เผื่อใครชอบนะคะ ถ่ายรูปก็น่าก็สวยอยู่อ่ะ พี่เพนว่านะ ประสบการณ์ตรงนะคะ อย่ามาทางเจริญกรุงนะคะ ให้มาทางข้ามสะพานตากสินมาทางสาทรค่ะ แล้วก็ค่อยเลี้ยวตรงทางที่จะไปขึ้นทางด่วนด่วนน่ะ แล้วก็เราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อจะมาเข้าถนนเส้นบางรัก ที่ผ่านไอ้ไปรษณีย์กลาง มันอยู่ตรงซอยแคทเทเลคอมอะค่ะ ซอยยี่สิบแปด ซอยสามสิบ ซอยสามสอง ซอยแคทเทเลคอมจะเป็นซอยสามสอง จะได้มาสะดวก ไม่งั้นแค่ขับรถมาก็หมดแรงแล้ว เปลี่ยนใจไปที่อื่นดีกว่า <laughs> ถ้ามาทางเยาวราชนะโห หนาวเลย ร้อนเลยไม่ใช่นะ ถ้ามาทางเยาวราชนะร้อนเลยไม่ใช่หนาว ถนนมันเป็นวันเวย์ขับรถยากมาก นกสวยแต่ว่าติดรถมีรถมาจอด มีคนมาถ่ายรูปกัน นี่ค่ะตึกแคทเทเลคอม ใหญ่มากสูงมาก อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเนี่ย ที่จริงกำแพงยังเหลือเยอะนะเนี่ย ยังวาดได้อีก สงสัยค่อยๆทยอยวาดยังไม่เสร็จ ค่ะ ให้ดูรอบๆนะคะ น่ารักดีตัวนี้ แอบถ่ายบ้านสวยค่ะ ไม่รู้บ้านใครหรือว่าสถานที่ของหน่วยงานไหน สวยดีนะคะ อยู่แถวถนนสี่พระยานะคะ ซอยสามสิบค่ะ ถัดมาจากซอยไปรษณีย์กลางมาถ่ายรูปกัน ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นนะคะ อันนี้ก็ทะลุไปออกแคท เขาเรียกว่าตรอกกัปตันบูสนะคะ ได้ชื่อมาจากจอห์นบูธชาวอังกฤษที่เข้ามารับราชการในเมืองไทยเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบหกนะคะ ตรงกับสมัยพระจอมเกล้าทำงานในตำแหน่งเจ้าท่าสังกัดกรมท่าผู้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติราชการจนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ตามอย่างไทยคือเป็นหลวงสาครหรือหลวงสุรสาคร วิสูตรสาครดิษฐ์ และพระยาวิสูตรสาครดิษฐ์ตามลำดับกัปตันจอห์นบูธได้มีโอกาสถวายการรับใช้ในรัชกาลที่ห้าด้วยนะคะ ในฐานะบังคับเรือพระที่นั่งเสด็จประพาสไปต่างๆทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ นี่เขากำลังถ่ายรูปกันสวยมาก คือเป็นประติมากรรมที่เหมือนกับเขากระเทาะปูนออกนะคะ เนี่ยกระเทาะปูนแกะสลักปูนให้เป็น เป็นรูปหน้าคน น่าจะเป็นที่พักของสถานทูตโปรตุเกสนะคะเนี่ย แต่ว่าเขาเขียนแปลกๆ ธรรมดามันต้อง Ambassador แต่นี่เขาเขียนว่า Emba Embaixada de Portugal Embaixada de Portugal น่าจะเป็น Ambassador of Portuguese อะ เป็นสถานทูต โปรตุเกสหรือว่าบ้านพัก เมสายสี่สิบห้าผ่านด้วยนะคะ พระโขนงสี่พระยา ด้านหลังพี่เพนเป็นรูปผนังของน่าจะเป็นสถานทูตของโปรตุเกสนะคะ เขากระเทาะปูนออกจนเป็นรูปหน้าคนเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นหน้า ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาสักคนหนึ่งอับบราฮัมลินคอล์นหรือว่า เอ่อ โอบามาไม่แน่ใจ เนี่ยค่ะ ถนน street art เส้นนี้ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุงซอยสามสิบสอง สามสิบ ยี่สิบแปดนะคะ ติดต่อกันเลย มีรถสายสี่สิบห้าที่มาจากพระโขนงสี่พระยาผ่านนะคะ แล้วก็ถ้ามารถเมล์สายอื่นก็น่าจะเป็นรถเมล์ที่ผ่านเส้นบางรักเส้นสี่พระยาค่ะ แล้วก็ลงที่ไปรษณีย์กลางเดินเข้าซอยไปรษณีย์กลางไปได้เลยนะคะ สามารถทะลุได้ทุกซอยมาถึงซอยสามสิบ ซอยยี่สิบแปดได้นะคะ ของ Asian Enterprise เขาประดิษฐ์เนี่ยประติมากรรมจากโลหะ จากสำริดหรือเปล่าพี่เพนก็ไม่ทราบนะเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะดู เป็นรูปปูม้า เอ้ย เป็นรูปปูดำ ปูทะเลเนี่ย เนี่ยเป็นรูปกระทิงก็มี สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สิงโตม้า ตรงข้ามสถานทูตเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้น ตั้งตากแดดตากฝนแต่ว่าอยู่ยงคงกระพัน เป็นเต่าจากเกาะมาดากัสการ์ก็มีเนี่ย เกาะกาลาปากอส ฮิปโป อะไรเนี่ย กระทิง เสือดำ แรด โอ้ สวยๆทั้งนั้น น้ำพุก็มีนะคะ นี่เป็นช้างสองเชือก เดี๋ยวพี่เพนลองเคาะดูนะ ได้ยินไหมคะ เป็นเหล็กอะ เป็นเหล็กแต่ว่าข้างในกวงนะคะ พี่เพนให้ดูความแตกต่างที่มีเสน่ห์ อันนี้เป็นตึกใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เพนให้ดูตึกเก่าติดกันเลย สวยอ่ะ ดูดิ สวยไหมคะ อยู่ติดกันเลย เฮ้ย น่าจะเป็นสถานที่เดียวกันน่ะ เพราะว่าไม่มีรั้วกั้นน่ะ เก่ามากเลย ใครมีรถยนต์สามารถนำมาจอดได้นะคะ ตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ค่าจอดแค่สิบบาทต่อสามสิบนาที เศษของสามสิบนาทีคิด คิดเป็น สามสิบนาทีเนี่ย ถ้าเหมาจ่ายหกชั่วโมงร้อยยี่สิบ แต่พี่เพนว่าเดินถ่ายรูปสามซอยนี้แค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ถึงชั่วโมงด้วย ตรงข้างโรงแรมเชอราตันเลยนะคะ ที่จอดรถเยอะ มาจอดได้สะดวกค่ะ เนี่ยข้างบ้านหลังข้างบ้านหลังสวยๆเมื่อกี้ แล้วก็มีอาคารเก่าๆเนี่ย ติดกันก็คือเป็นลานจอดรถ สามารถมาจอดได้ ตรงนี้เป็นโรงแรมเชอราตัน นี่ มาเที่ยวได้สบายเลย มารถสาธารณะก็ได้ มารถยนต์ส่วนตัวก็ได้ค่ะสามสิบหกก็ผ่านนะคะ ห้วยขวางมาจากห้วยขวาง เฮ้ย ยืนข้างปูปูจะหนีไหมคะเนี่ย วันนี้พี่เพนพามาเที่ยวถนน street art นะคะ มาถ่ายรูปชิคๆสวยๆกันได้เลยค่ะที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ฝากกดดูกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้พี่เพนด้วยนะคะ ติชมพี่เพนได้ค่ะ พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย